เพิ่นหยุดทุกวันจันทร์ครับพี่น้อง มื้อนี้วันอังคารก็เลยลูกค้าหลายจักหน่อย ลานจอดรถเต็มเลย ทางเข้าต้อนรับด้วยดอกไม้สีม่วงนี่ครับ งามครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือริมเขื่อนเจ้าเก่าจากนครปฐม นี่ครับ มากินก๋วยเตี๋ยวได้มาเบิ่งบักองุ่นนำนี่ครับ พันธุ์แม่มดดำเพิ่นบอกว่าตอนนี้มันแก่แล้วชิมได้ ลองเบิ่งหน่วยดำๆ ว่าซั่น ว้าย แซ่บ เดินทางมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ขึ้นไปจังหวัดมหาสารคาม หม่องนี้บ้านเกิ้ง ตำบลเกิ้ง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือริมเขื่อน นั่งเป็นซุ้มยาวลงไปพู้นครับ บรรยากาศร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่นอยู่ข้างทุ่งนาครับ ข้าวกำลังเขียวงามเลยตอนนี้ นั่งหย่อนขาหันหน้าลงไปทางทุ่งนากัน ผักแล้วก็น้ำดื่มบริการเจ้าของเอง ร้านเพิ่นตั้งอยู่ข้างทุ่งนา นี่ครับ เดือนกุมภาพันธ์ก็เข้านาปรัง เบิ่งบรรยากาศทางร้านมันครับ มีนั่งห้อยขา มีเป็นซุ้ม ลูกค้าหลายเด้อมื้อนี้ครับ อ้าว มาพอดี แหม่ ก๋วยเตี๋ยวเรือ แคบหมู รสชาติกลางๆ บ่ต้องปรุง แซ่บแล้ว นี่แหละชีวิตนักเดินทาง กินง่ายๆ วันนี้ อิ่มแล้ว ไป เดินทางต่อไปครับพี่น้อง แล้วผู้เฒ่าสิพาไปชิมไปชอบกินหยังบ่ได้อีก ติดตามเบิ่งคลิปต่อไปครับ พ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ